โซเอาปั๊บกระเป๋าพริกสุดเก๋ที่ลิซ่าอวดโฉมกลางลอนดอน ราคาแรงแค่ไหนไปส่องกัน ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง ๆ ครับสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาล ซุปสตาร์ระดับโลก ที่ล่าสุดขอใช้วันว่างแบบชิลๆในลอนดอน ทั้งจิบชาเขียว เดินชมเมือง แวะนิทรรศการศิลปะ และตะลุยคาเฟ่แบบเก๋ๆ คู่กับพี่อลิส manager คู่ใจ ลิซ่าได้ลงรูปสุดละมุนผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นหวานๆ ว่า Dreamy Day in London งานนี้ทำเอาแฟนๆ ทั่วโลกยิ้มตาม และกดไลค์กระหน่ำจนยอดถล่มทลาย แต่ที่แฟนๆ โฟกัสหนักมากก็คือ กระเป๋าใบเก๋ทรงแปลกตา ที่หลายคนเห็นแล้วถึงกับร้องว่า เอ๊ะ ลิซ่าถือพริกเหรอ ความจริงแล้วไม่ใช่พริกธรรมดา แต่คือ บี วาย รุ่น Hunky Chili O Bag and Eyeless Black จากแบรนด์ไทยอิตาเลียน ชื่อดัง บี วาย ใบนี้คือความ unique ขั้นสุด ดีไซน์มาเป็นรูปพริกเผ็ดๆ มีหูจับโลหะสีเงิน ตัวกระเป๋าทำจากหนังแกะและสายหนังลูกควาย ส่วนก้านพริกทำจากไม้มะฮอกกานี ทั้งหรู ทั้งเก๋ และทั้งแปลกตาในเวลาเดียวกัน ราคาก็ไม่ธรรมดาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แต่เชื่อไหมครับ แรงแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพราะทันทีที่ลิซ่าโพสต์ ถือปุ๊บ โซเอาปั๊บ นอกจากนี้คอลเลกชันนี้ยังมีไซส์อื่นให้เลือกอีกนะครับ ทั้ง Chili Everyday สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน ราคาเริ่มต้น หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และ Chili Jumbo สำหรับสายแฟร์ที่ชอบสะพายใหญ่ๆ จัดเต็ม บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระเป๋า แต่คือแฟชั่น statement สุดชิค ที่ยืนยันได้ว่าถ้าลิซ่าถืออะไร ของชิ้นนั้นคือไอเทม must have ของโลกแฟชั่นทันที